ก็ได้เพคะแก้วจะขึ้นว่าพระองค์ก็ได้เพคะแต่ว่า พระองค์นะ ต้องหอมแก้มไปแน่มาจับได้เพคะ
ฮะ หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม ตรงนี้นะเพคะ หอมแก้ม
พระองค์ พระองค์ก้าวกับมอมนั่งฟังอยู่ทั้งหลังนี่ภาษาหอมแก้มซื่อๆมันบ่ยากเลยพระองค์ บอกอีดังแก้วผู้ให้ไงนี่ให้มันหลับตาเลย เดี๋ยวสิให้ ท่านปุโรหิตไปหอมแทนพระองค์เองพะยะค่ะดีบ่
เอา ดีเกินได้อามาตย์
เอาท่านปุโรหิต
นี่น้องสาว
เพคะจะขอ
เฮ้ย เรื่องหอมแก้มน่ะไม่ว่ายากดอก แต่ว่าคือจังสี่เด้อ คือจังตัวเราเนี่ยเป็นเสื้อนอของกษัตริย์สิมาเฮ็ดจังสี่นี่ในที่โล่งแจ้งจังสี่บ่ได้ ถ้าเจ้าอยากให้เราหอมเจ้าแล้วก็เจ้ากับหมู่ของเจ้าเนี่ยพากันหลับตาลงกันเด้อ
หลับตาเพคะ
แมน
ก็ได้เพคะ เอ้ย พวกเอ้ยนะต้องรับตาด้วยเอ้ยถ้าจะสนพงสิมาหอมแก้มแก้วนะเอ้ย
ก็ได้แก้ว
พอไหมคะ เดี๋ยวแกนะที่รับตาได้ไหมคะ
ท่านปุโรหิตเตรียมตัวท่านปุโรหิต
หลับเลยแก้ว
ท่านปุโรหิต
หอมเลยไหมคะ
ไปเลยท่านปุโรหิต
หอมได้ไหมคะพอง
อยากมาอย่างแก้ว
มันคือเหม็นนะเอ้ย
ฮะเมื่อตาบังลูกแก้ว
พองหอมแล้วไหมคะ
โอ้ย อีผ้าคนละตาพวกกันหรอก
ว่าให้แท้
กูสิยับไปยังนั่นนี่กูหอมมาถึงจักเชียเนี่ย
เอ้ย ในวังน่ะมันมีคนหนาเท่าปานนี้อยู่บ่เอ้ย
มันก็ให้เขาหอมไหม
ก็โลกจีตัวแก้ว
ก็คือดอกพระองค์เจ้าละไปหอมรถ
พองเถ่าพองปากเหม็น
เป็นตายานแต่ละแก้ว
ห่วย
ตัวแก้วได้ดิเกลบ่เสือดอก
ใส่กันเนี่ยก็ไม่ได้เสียหน้ามัน
พองนะมาหอมแก้มได้ไหมคะ พองนะตัวแก้วน่ะ
เสด็จพี่ไปหอมเลยพี่ค่ะ
หอมตรงนี้ได้ไหมคะ
เราบ่ได้ตัวเจ้าดอกว่างั้นน่ะเราหยอกเจ้าเล่นซื่อ
อยากเขาอ่ะ ยัง
แก้วยัง ท่านได้หอมอยู่
หอมเลยไหมคะหอมตรงนี้นะไหมคะ เอา เอ้ย กินแบบว่าออกนะหอมหอมนะเอ้ย
หอมยังละแก้ว
ท่านปุโรหิต
ฮีก็หอมกินมินส์นี่ละ
พระองค์พระองค์หอมเราพะยะค่ะ
หอมแล้ว นี่
พอไหมคะ
เป็นเงิน
พะยะค่ะเสด็จพี่ เป็นยังไงเสด็จพี่ หอมบ่พะยะค่ะ
เฮ้ยอุ้ย เจ้าจะได้ถามเขาอีกอยู่สิ เอา ในเมื่อเจ้าหอม เราน่ะหอมแก้มเจ้าแล้ว เจ้าน่ะสิขึ้นบ้าวให้เรา